การแข่งขันครับ นี่คือยักษ์เขียวแห่งฝั่งธนครับ พวกเขาคือสี่ทีมสุดท้ายจากปีที่แล้วครับ อิสลามวิทยาลัยแห่งประเทศไทยครับ แล้วพวกเขาเจอกับใครครับ นี่คือตัวแทนจากเพชรบูรณ์ครับ กาญจนาภิเษกวิทยาลัยเพชรบูรณ์ครับ หน่อยว่าจะยักษ์เขียวฝั่งธนหรือจะยักษ์เขียวทุ่งคุ แต่ว่าที่รู้กันครับว่าคืออิสลามวิทยาลัยครับ
โอ้โหจังหวะนี้ครับอิสลามวิทยาลัยกลับตัวยิงโอ้ผู้รักษาประตูปัดไม่ได้จ่ายซ้ายตรงนี้เป็นประตูครับ
โอ้โห
อิสลามวิทยาลัยครับนำไปแล้วครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ
ใช้เวลาไม่นานเลยครับ ไม่มากไม่มายครับ พวกเขาใช้เวลาแค่ไม่ถึงสองนาทีครับ
นี่ครับดูจังหวะนี้ครับโอ้โหปงกดลงพื้นแล้วกลับตัวยิงผู้รักษาประตูปัดไม่ได้แต่ว่าเป็นฟีฮานบุญยอครับ
โอ้ย
ที่ตามซ้ำลูกนี้ครับโอ้โหเป็นประตูครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ
ครับ โอ้มาเร็วมากครับ <laughs> ตกใจเลยครับ
เป็นจังหวะ
อืม
ฟรีคิกของกาญจนาภิเษกครับ ยิงจังหวะนี้โอ้โหผู้รักษาประตูปัดไว้ได้ครับโอ้
โอ้โห
พลิกมาจังหวะนี้ตัดเข้ากลางมาที่อาทิตย์ มองหาเพื่อนแล้วมาทางฝั่งขวาแล้วจับบอลตรงกลางเข้าไหมไม่เข้าเอา
อืม
ติดบล็อกครับ
<laughs> เออ
ตัดมาได้ครับ จังหวะสวนกลับของอิสลามวิทยาลัยครับบอลมาที่มูฮัมหมัดฟิตรีครับเปิดข้ามไปจังหวะนี้ถึงแล้วยิงโอ้โหชนคานครับ โอ้ย
ผมถามว่าโปรแกรมการแข่งขันทั้งสองสนามสนามที่สองและสามดูได้ไหนไปด้วยใน ซี เจ็ด HD Sport ครับ ซี เอช เจ็ด HD Sport มีบอกหมดเลยครับทุกอย่างในนั้น
จังหวะนี้กาญจนาภิเษกยิงจะติดบล็อกยิงอีกทีนึงโอ้โห
โอ้โห
ข้ามคานไปครับไม่ได้หมายความว่าจะการันตีเข้ารอบต่อไปครับ
อุ้ยพี่พูดดีมากเลยครับแล้วตรงนี้
จังหวะนี้ยิงอิสลามโอ้โหเป็นประตูครับ
โดโตซาปาวินิงอิเลเวนตรีดอยโทนาธาคัตโตสรูดุมดาเวียนาเวียบิโอ ซูโท เป็นอาทิตย์แสวิเศษครับเมสซี่อาทิตย์ครับที่อาทิตย์อาทิตย์อาทิตย์ครับ
อาทิตย์อาทิตย์อาทิตย์ใจเย็น
โอ้หนึ่งสองศูนย์แล้วครับโอ้
โอ้
เช้าเช้านะผมยัง
ลิ้นรัวๆอยู่
อึนเอือมันเหลือเกินครับ อยู่ที่
เริ่ม
พามี พามีแสงคำวิไล อยู่ที่พามี พามีครับ
จ่ายมาเหรียญทอง
อัตศักดิ์ครับ
จังหวะนี้ล็อกหลบแล้ว ยิงเป็นประตูครับรัฐศักดิ์ มุสตา ฝ่าครับ สามต่อศูนย์ครับอิสลามวิทยาลัยครับ
ต้องชมเลยครับลูกนี้ความสามารถเฉพาะตัวล้วนๆเลยครับ นี่ครับแล้วสี่เหลี่ยม X ครับวินนิ่งครับล็อกหลบผู้รักษาประตูแล้ว อืมหัก เดี๋ยวมันจะมุมน้อยกว่านี้แหละครับหักเลยครับจังหวะนี้เรียบร้อยครับคมกริบเลยครับ
นี่
รัฐศักดิ์มุสตาฟาครับยิงลูกที่สามครับให้ อิสลามวิทยาลัยครับ
นี่
มากนะครับทางด้าน อิสลามวิทยาลัยแห่งประเทศไทยครับ พามีครับ มาที่ รัฐศักดิ์รัฐศักดิ์ออกไปที่อาทิตย์แสวิเศษ <laughs> โดดโยงเลย <laughs> โอ้
เอกครับ กองเชียร์ก็ ให้สัญญาณครับ จะหมดแล้วจะหมดแล้วครับ อวทตัดมาได้ได้จังหวะสวนกลับอีกครั้งครับ จังหวะนี้ จึงยิงขึ้นมาโอ้โหโล่งๆครับ
เรียบร้อยเลยครับยิงอัดไปที่เสาสองนะครับ เรียบร้อยเลย ลูกที่สี่ครับมาแล้วครับ นี่ฮะโอ้สบายสบายเลยครับนี่ โอ้ยืนกอดเสาเลยครับนี่
อืม
<laughs> ลูกที่สองครับของ
อาทิตย์เซวิเศษครับ
ครับ
โอ้
อืม
น่าจะเป็นลูกยิงที่เขาบอกว่าง่ายที่สุดในชีวิตครับ ว่าผู้รักษาประตูปัดได้ครับ
อืม
ยิงลูกนี้แต่กองหลังอิสลามเคลียร์ออกมาได้และผู้ตัดสินเป่าหมดเวลาครับ
อ่าเรียบร้อยครับทางด้านของอิสลามวิทยาลัยแห่งประเทศไทยครับ ทีมวางในรอบที่สามลงสนามนัดแรกครับ พวกเขาเอาชนะ กาญจนาภิเษกวิทยาลัยจากเพชรบูรณ์ไปได้นะครับ